ตัวของตัวเองมากที่สุดไม่ให้เขาก๊อปปี้ใคร คนที่เชื่อว่าทุกคนในโลกใบนี้ร้องเพลงได้ เรียนร้องเพลงเพื่อให้เราร้องเพลงได้ได้ดีขึ้นจากที่ปกติเป็นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีใครในโลกที่แบบร้องไม่ได้เลย ฉะนั้นเราก็พยายามที่จะให้เขาเป็นตัวเองให้มากที่สุด เราจะสอนตามที่คนนั้นต้องแก้อะไรบ้าง อย่างเช่น ถ้าน้องคนนั้นร้องเพลงไม่ตรงคีย์ เราก็สอนให้เขาตรงเมโลดี้ก่อนค่ะ สอนตามรายบุคคลเลย ไม่เหมือนกันเลยค่ะ แต่ละคนจะมีวิธีสอนที่ไม่เหมือนกัน ที่ใช้วิธีนี้ในการสอนเพราะว่าแต่ละคนมีข้อบกพร่องไม่เหมือนกัน ความถนัดการร้องเพลงแนวเพลงที่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นก็จะเปลี่ยนวิธีตามเด็กนักเรียนค่ะ เห็นผลคือนักเรียนทุกคนจะไม่เหมือนกันค่ะ จะมีบางทีที่เด็กนักเรียนร้องแล้วเหมือนร้องมาจากวิธีเดียวกันทั้งหมด เราจะไม่ใช้วิธีนั้นเลย เพื่อให้เขาเป็นตัวเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ไม่ให้เขาก๊อปปี้ใคร ปกติเป็นคนที่เชื่อว่าทุกคนในโลกใบนี้ร้องเพลงได้ เรียนร้องเพลงเพื่อให้เราร้องเพลงได้ได้ดีขึ้นจากที่ปกติเป็นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ จะไม่มีใครในโลกที่แบบร้องไม่ได้เลย ฉะนั้นเราก็พยายามที่จะให้เขาเป็นตัวเองให้มากที่สุด